มาตรา 112 ไม่ได้เป็นมาตราที่เอาไว้ปกป้องพระมหากษัตริย์ของไทย เป็นมาตราที่ให้ประชาชนใส่ร้ายกันเอง ชื่อสิทธิโชคนะครับ เศรษฐเสวก ช่วงนี้ก็ขับส่งอาหารนะครับ เป็น Delivery นะครับ ก็ปัจจุบันทำเป็นอาสาสมัครด้วยช่วยเหลือประชาชนทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะอุบัติเหตุอะไรเงี้ยทำมาตั้งแต่ปี 60 แล้วจนถึงปัจจุบันครับผม จริงๆวันนั้นเป็นวันที่ผมทำงานตามปกติไม่รู้ด้วยไม่ทราบด้วยว่าวันนั้นมีการจัดการชุมนุม ทีนี้พอทำงานเสร็จปุ๊บมันเป็นทางที่เราจะต้องผ่านมารับออเดอร์ตามปกติอยู่แล้วก็เลยผ่านมาเนี่ย <coughs> ก็มีการทำกิจกรรมจุดฝุ่นฟางอะไรประมาณเนี้ยอยู่แล้วเราก็เลยก็ยืนดูปกติช่วงเวลานั้นเนี่ยตัวผมเองเนี่ยก็เห็นแบบไฟมันลุกขึ้นหลายจุดแหละแต่ว่าจุดหลักๆเนี่ยคือมันตรง พระฉายาลักษณ์ตรงนั้นที่เขาจัดซุ้มอยู่เราก็เลยตรงนั้นมันเป็นคิดว่ามันเป็นไม้อัด เราก็เกรงว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าไฟไหม้ที่มันแบบร้ายแรงกว่าตรงที่มันควบคุมได้อะไรเงี้ยเราก็เลยทำการ ช่วยเหลือแต่นี้ว่าอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ดับเพลิงหรืออะไรตรงนั้นมันไม่มีอะไรเลยแล้วทางเจ้าที่ตำรวจหรือเจ้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงของรัฐเนี่ยเขาไม่มีการ ที่จะเข้าไปช่วยควบคุมหรือว่าไปช่วยดูแลระดับเพลิงหรือไม่มีเลยแล้วก็ไม่มีเจ้าที่ของรัฐหน่วยงานใดเข้ามาคิดว่าถ้าเรายังปล่อยไว้ มันน่าจะเกิดอะไรที่มันร้ายแรงมากๆถ้าสมมติแบบมันไหม้ทั้งโดมเนี่ยก็เลยทำการเข้าไปดับเท่านั้นเองไปดับแต่นี้ว่าภาพที่มันออกมาเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนกับ มีไฟลุกขึ้นมาดูรุนแรงดูเหมือนเราเป็นคนกระทำอะไรประมาณเนี้ย แต่ภาพมันก็บ่งเห็นให้ชัดแล้วว่าหลังจากการ ทำการดับมันก็ไฟสงบลงทันทีไม่มีการลุกลามต่อเนื่องหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ น้ำที่เราไปดับเนี่ย คือจริงๆเนี่ยในกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยทุกการชุมนุมเนี่ย ทุกคนเขาจะมีการจัดเตรียมน้ำมาอยู่แล้วช่วงแรกๆก็ใช้น้ำตรงนั้นแหละมันก็จะกองเกิดอยู่ตามพื้นนั่นแหละเขาก็จะวางไว้ตามจุดต่างๆแล้วก็มาใช้แต่ทีนี้ว่า น้ำมันก็มีจำนวนทีนี้พอ มันหมดจริงๆเนี่ยเราก็เลยต้องเอาน้ำที่เราไว้ใช้ดื่มใช้กิน ขณะขับรถ ประจำ เอามาใช้ช่วยเหลือตรงนั้นดับตรงนั้นทีนี้ว่า อาจจะเป็นที่สีของน้ำที่มันไม่น่าจะใช่น้ำเปล่าเท่านั้นเองทำให้ คนที่เขาเห็นต่างจากเราเนี่ยคิดไปแนวอื่นมากกว่า
น้ำสีสี
ใช่ๆมันเป็นน้ำ ค่ายของบิ๊กโคล่าสีม่วง ก็ไม่ก็กลับบ้านมาทำงานปกติกลับบ้านมา ก็เหมือนจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐนี่แหละเขาก็ติดตามเรามาตั้งแต่ตรงนั้นยาวจนมาถึงบ้านจนมาถึงวันหนึ่งแล้วเราก็โดนจับกุม
กับเรา
คือจริงๆเอาพูดตรงๆเลยไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องด้วยว่าในทวิตมีการแชร์จนมี พี่คนหนึ่งเขาส่งมาใน Facebook เนี่ยแหละว่าเฮ้ยเนี่ยดังแล้วนะอะไรวันเนี้ยก็เพิ่งจะรู้ตอนนั้นแล้วก็เข้าไปดูในโซเชียลดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ส่วนทางของ Foodpanda เนี่ยเขาไม่ได้โทรมาหรือว่าติดต่อมาโดยตรงแต่มีการโพสต์ ตามที่เห็นตามข่าวโพสต์ออกมาก็เพิ่งมารู้ทีหลังเหมือนกันว่าเขาได้โพสต์แบบนั้นออกมาไม่ได้รู้ตั้งแต่แรกพอโพสต์มาเรารู้สึกว่า เฮ้ยทำไมแบบเขาไม่โทรมาคุยกับเราก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วหรือเรียกเราเข้าไปคุยในบริษัทก็ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ชี้แจงให้ฟังหน่อยไม่แต่เขากลับกลายว่าตัดสินเราก่อนว่าเราเนี่ยเป็นผู้ก่อการร้ายอะไรประมาณนั้นเหมือนที่เขาโพสต์
ก็คือไปสมัครงานที่อื่นต่อไหมคะตอนนี้
เคยไปสมัครนะเขาบอกว่าเขาไม่โอเคกับคนล้มเจ้า ประมาณนั้น เราก็เลยบอกว่าก็แล้วแต่ไม่ได้ซีเรียสเขาจะมีเหมือนกับว่าข้อหนึ่งเขาบอกว่าแบบเรามีการรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องกับ คดี112หรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าเราหมุนเรากดติดคือเขาก็ไม่เอาเราเลยเราก็บอกว่าก็แล้วแต่ เราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนอะไรต่ออะไรเงี้ย มีหลายบริษัทอยู่หลายบริษัทใน Facebook ผมจะมีการติดต่องานอยู่มันก็จะมีเบอร์โทรศัพท์ก็จะโทรมา ด่าโทรจนเบอร์นั้นต้องปิดทิ้งไปก่อนแล้วก็ ลบเบอร์ในเฟซออกไปก่อนเพื่อว่า มันมีผลกระทบต่องานเรา คือถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ทำงานตรงเนี้ย แล้วก็บริษัทไม่ได้คิดเห็นเหมือนกับเราเนี้ยเราอาจจะโดนไล่ออกแล้วก็ได้เพราะว่าค่อนข้างจะ การโจมตีมันค่อนข้างจะร้ายแรงมากเลยแต่ดีที่ว่าเราทำงานตรงนี้เขาเลยไม่ได้ซีเรียสอะไร ทางเพื่อนรอบบ้านป้าข้างบ้านหรือคนที่เขาอยู่ในคอนโดหรือบ้านอะไรเงี้ยเขาก็ค่อนข้างจะบางคนเขาแบบ แอนตี้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะแบบมองเหยียดแล้วก็มีการพูดเหน็บพูดเสียดอะไรเงี้ยให้เรารู้สึกแย่อะไรเงี้ยแต่ถามความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นหรอกเพราะว่าเรารู้ว่าเราทำอะไรอยู่ ก็ดูแล้วครับทาง ฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยจะมี หลักฐานหรือข้อมูลอะไรชัดเจนแล้วก็ผ้าที่เขาบอกว่าเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนู่นนี่นั่นที่เขาอ้างนะ กองพิสูจน์หลักฐานเขาก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเคมีหรืออะไรอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็เขาก็ไม่ค่อยจะมีหลักฐานที่ชัดเจนแล้วคนที่เห็นเป็นพยานเนี่ยก็เป็นคนที่เมคขึ้นมาก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นจริงๆก็จะมีตำรวจสองนายที่เขายืนอยู่ตรงนั้น เขาก็พูดตามที่เขาเห็นจริงๆเขาเห็นเท่านั้นก็เห็นเท่านั้นแต่ที่เหลือก็จะเป็น พวกกลุ่ม นักเจ้าอะไรเงี้ยที่เขามาค่อนข้างจะพูดออกแนวความคิดเห็นส่วนตัวของเขาว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นการ ไม่ให้เกียรตินู่นนี่นั่นอะไรผมรู้สึกว่า มาตรา112ไม่ได้เป็นมาตราที่เอาไว้ปกป้องพระมหากษัตริย์ของไทย เป็นมาตราที่ให้ประชาชนใส่ร้ายกันเอง เขาอาจจะไม่ติดคุกก็ได้อาจจะโดนยกฟ้องก็ได้ แต่นึกถึงสภาพครอบครัวเขาสภาพการงานเขาสรุปแล้วคุณจะปกป้องสถาบันของคุณหรือคุณแค่ต้องการโจมตีใครสักคนหนึ่งที่เห็นต่างกับคุณเท่านั้นหรอ คุณต้องการให้ทุกคนเห็นเหมือนกับคุณคุณเลยโยนคดีที่ร้ายแรง ที่สุดให้คนอื่น และให้คนคนนั้นเนี่ย ไปตายอยู่ในศาล